สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางชุดสรุปนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มาแล้วนะคะ เด่นบนแอดนะคะ ได้มาแล้วนะคะ เด่นบนนะคะ สรุปบนนะคะ ทำเสร็จหมดแล้วนะคะ ทุกคน เอามาดูกันนะคะ ดูกันเป็นแนวทางกันไปเด้อค่ะ ทุกคน ขออภัยในความล่าช้านะคะ โอ้ มันต้องปรับปรุงสูตรนะคะ ต้องปรับปรุงสูตร เพราะว่าบนมันหลุด มันหลุดเยอะนะคะ แอดก็เลยให้หลานทำให้เนาะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณาด้วยนะคะ เอามาดูกันนะคะ สูตรตารางนะคะ ทุกคนนะคะ เอาไปเก็งกันดูก่อนเด้อค่ะ แนวทางไหนนะคะล่าช้าก็กราบขอโทษขออภัยแม่ๆ เด้อจ้ะ สูตรนะคะ สูตรตารางก่อนเลยนะคะ แอดเริ่มหน้าแรกก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวถ้าเริ่มสลับไปสลับมานะคะ แอดจะงงนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ดูทุกสูตรเนาะ สูตรตารางนะคะ 435 นะคะ 4567 นะคะ สูตรตารางของเรานะคะ 4567 นี่คือเลขกำลังวันของแอดนะคะ 435 นะคะ 012 นะคะ 67 นะคะ ลองดูเด้อ 40 41 42 43 นะคะ 50 51 52 53 60 61 62 63 70 71 72 73 นะคะ 80 81 82 83 นะคะ เราก็จะไปกันเลยนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยนะคะ น่าจะกอดคอกันมาหรือเปล่านะคะ ถ้ากอดคอกันมา มันต้องกอดคอกันมา มันชอบกอดคอกันมาบนนะคะ ทุกคนสังเกตเลยเด้อ กอดคอกันมาบนนะคะ หลักร้อยนะคะ โอ้ ผู้ใดใจถึงนี่วินหลักร้อยก็ได้เงินเลยเด้อ แต่บางงวดมันก็ไม่ได้เข้าทุกตัวนะคะ มันไม่ได้เข้าตลอดนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ลองดูด้วยจ้ะ หลักร้อยนะคะ ทุกคนนะคะ หวยหลักร้อยนี่ปังเนี่ย หลักร้อยนี่ขึ้นบนดีนะคะ 0123 นะคะ ซึ่งแอดก็เอาไปเป็นตัวเด่นบนนะคะ 0123 นะคะ เน้น 023 นะคะ ทุกคนนะคะ ตัวชน 0123 นะคะ ก็ล้อของเจ้าแม่นี่แหละค่ะ 01 23 45 นะคะ ทุกคนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็ให้ดูไปแล้วเนาะ หลายรอบแล้วนะคะ ว่ากันไปค่ะทุกคนนะคะ ชุดล่างนะคะ ชุดล่างเนาะ 4 5 6 7 8 9 นะคะ 0 1 2 3 4 5 นะคะ ทุกคนตัดเอาเองได้เลยนะคะ ในชุดนี้ล่างนะคะ เข้าทุกงวดเลยค่ะ เข้าทุกงวดนะคะ ล่างนี่หลุดยากมากเลยนะคะ อย่าให้อันนี้เนาะ ชุดตัดของแอดนะคะ ก็จะ 5051 นะคะ 5260 นะคะ 6170 นะคะ 83 นะคะ 8392 นะคะ 93 ค่ะทุกคน แอดฟันนะคะ 92 93 เม็ดเดียวเลยค่ะ วัดดวงวัดใจนะคะ ล่าง 93 นะคะ เม็ดเดียวนะคะ ทุกคนนะคะ เอาลองดูนะคะ ทุกคน มันสิมาตัวใดนะคะ มันจะมีในนี้ไหมนะคะ ทุกคนตัดเอาเองได้เลยนะคะ ตัดเอาเองได้เลยนี่นะคะ แต้มล่างนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ เพราะว่าบางทีแอดก็ตัดไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ผู้ใดตัดเก่งตัดเลยจ้ะ ตัดเอาเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ส่วนมากมันก็จะเข้าตัวเน้นที่แอดเน้นให้นะคะ ตัวเน้นตัวเด่น เอาลองดูนะคะ ลองดูเด้อ บางครั้งก็อาจจะได้ บางครั้งแอดก็อาจจะเน้นไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนก็ตัดสินใจกันเอาเลยนะคะ เพราะว่าคนเราชอบไม่เหมือนกัน ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เอามาแล้วนะคะ สองตัวบนของเรานะคะ อันนี้ให้ดูนานๆ หน่อยเนาะ สองตัวบนของเรานะคะ สองตัวบนชุดเต็มนะคะ สูตรของหลานนะคะ นางทำให้ก่อนนะคะ 10 บนนะคะ 036925 นะคะ หน่วยบนนะคะ 258147 นะคะ 258147 เนาะ แอดก็จับคู่ให้นะคะ เป็นชุดเต็มนะคะ จับคู่ชุดเต็ม เรามาดูกันก่อนนะคะ งวดแรกนะคะ จะเข้าไหมนะคะ 02 05 08 01 04 07 นะคะ 32 35 38 31 34 37 นะคะ 62 65 68 61 64 67 92 95 98 91 94 97 นะคะ 02 05 ไม่ใช่สิ 22 นะคะ 25 28 21 24 27 นะคะ 52 นะคะ 52 55 58 นะคะ 52 เนาะ 55 นะคะ 58 51 54 แล้วก็ 57 ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นชุดของสูตร สูตรอันนี้นะคะ ทุกคนนะคะ สูตรแอดเนาะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ 0123 นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเด่นนะคะ 0123 เนาะ ชุดตัดนะคะ ตัดไปตัดมาได้บักหลายหนึ่งค่ะ 01 02 01 นะคะ 31 นะคะ 92 นะคะ 91 22 นะคะ 28 21 27 08 35 38 37 นะคะ โอ้ แอดตัดออกมาได้หลายค่ะ แต้มบนนะคะ ทุกคนนะคะ 091 เอ้ย 890 นะคะ 123 นะคะ เด่นบนของแอดนะคะ 0123 นะคะ 0123 ค่ะ ทุกคนนะคะ แอดก็ฟันไปที่ 27 28 นะคะ แล้วก็ 08 นะคะ ฟันเม็ดเดียวเลยคือไป 08 ค่ะ เอาแคปค่ะทุกคนนะคะ ลองดูเด้อจ้ะ ลองดูค่ะ สวยทุกตัวนะคะ มีแต่ตัวสวยๆ นะคะ แต่ว่าแต้มบนมัน เอ๊ะ บนมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวให้ดูนะคะ เอาแคปซะก่อนจ้ะ แคปบนก่อนนะคะ อันนี้ให้ดูนานๆ หน่อยนะคะ เพราะ FC รอดูนะคะ FC ก็รอดูนี่แหละค่ะ รอดูนี่นะ เอาแคปเอาค่ะ แอดฟันแล้ว ฟันแหลกฟันลานนะคะ เอาแคปแล้วเนาะ ชุดบนนะคะ แคปเอาไว้ดูนะคะ ไปดูชุดบนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะให้ดูนะคะ เราก็จะให้ดูชุด 3 ตัวนะคะ สูตรแอดนะคะ อันนี้สูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมนะคะ 59 นะคะ เผื่อ FC ที่ยังไม่เห็นนะคะ เผื่อ FC ที่ยังบ่เห็นเนาะ เอามาดูชุด 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวของเรานี่เลยนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย หลายตัวคักจ้ะ มาดูนะคะ ชุด 3 ตัวบนนะคะ ชุดเน้นนะคะ ทุกคนก็ให้ไปที่ 023 นะคะ หลักร้อยเราเน้นที่ 023 นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ 002 001 031 092 091 นะคะ 022 028 021 027 นะคะ 038 008 นะคะ เอาก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ตามนี้เลยเด้อ 0 นะคะ 023 นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ ลองดูเด้อนะคะ มันจะใช่ไหมนะคะ โอ้ เสียงคางคกบ่ แอดก็ฟันไปที่เม็ดเดียวนะคะ แอดก็ฟันไปที่นะคะ 008 นะคะ 208 แล้วก็ 308 ค่ะ ลองดูนะคะ 008 เนาะ แอดฟัน 208 แล้วก็ 308 ค่ะ อันนี้คือชุดที่แอดฟันนะคะ ก็ตามนี้เลยทุกคนแคปเอาเลยจ้ะ ให้ดูนานๆ หน่อยนะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ เอาแคปแล้วบ่ ไปกันต่อเลยนะคะ กับชุด 4 ตัวนะคะ ชุด 4 ตัวเนาะ บาดนี้ อันนี้ก็อันนี้เนาะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ นี่นะคะ แอดก็ให้ดูอีกรอบเนาะ ก็ทวนแล้วนะคะ ของเจ้าแม่ยังอยู่ดาวอังคารอยู่ เจ้าแม่เพิ่งจะทำบุญให้นะคะ เพิ่งจะทำบุญให้ ทำบุญให้นะคะ รอก่อนเด้อ เจ้าแม่มันก็เฮ็ดบุญแล้ว <laughs> แนวทางไปกองอยู่กับเจ้าแม่หมดนะคะ ทุกคนนะคะ เอามาดูเด้อ ชุด 4 ตัวนะคะ ชุด 4 ตัวลาวนะคะ หลักพันนะคะ 4 5 6 7 8 9 นะคะ หลักร้อยนะคะ 0 1 2 3 4 5 10 บนนะคะ 03 03 69 25 นะคะ หน่วยบนนะคะ 258147 นะคะ เปิดตัวนะคะ สูตรบนนี่เป็นสูตรของหลานนะคะ เป็นสูตรของหลาน หลานครองไปครึ่งช่องแล้วค่ะ แนวทางนะคะ ทุกคน จับ 4 ตัวนะคะ 4002 นะคะ 5135 นะคะ 6268 7391 นะคะ 84 นะคะ 21 ก็ 21 นี่ก็สวยเนาะ 9557 ขาวคือจับได้แบบนี้บ่า เอาลองเบิ่งค่ะทุกคน ลองเบิ่งเนาะ เอาคือจับได้แบบนี้เนาะ โอ้ แอดก็จับง่ายๆ เลยแล้วค่ะ แอดก็จับเรียงลงมาโลดแล้ว 4002 นี่ 5135 นะคะ 6268 นะคะ 7391 นะคะ 8424 นะคะ 9557 แอดก็จับง่ายๆ แนวนี้เลยค่ะ ใครที่จะจับนะคะ ก็แล้วแต่สิจับเอาแล้วค่ะ สิจับแบบใดค่ะ ลองดูนะคะ ทุกคนนะคะ แอดจับง่ายๆ แบบนี้แหละจ้ะ หกชุดนะคะ ทุกคน เรียงกะโลดแล้ว เผื่อฟลุกจ้ะ ยังไม่เคยถูกเลยนะคะ ยังไม่เคยจับถูกนะคะ ชุดสี่ตัว โอ้ เอฟซีที่ถามมาว่าถูกบ้างไหม แอดไม่ถูกค่ะ จับบ่เคยได้เลยจ้ะ จักงวดใด โอ้ จังสิฟลุก บางงวดก็เหมือนจะแม่นๆ นะคะ บางงวดก็ เอ๊ะ คือจังสิบรรลุนี่จ้ะ แต่ก็บ่ได้ งวดต่อไปก็ลืมประมาณนั้นนะ เหมือนจะใกล้บรรลุแล้ว แต่ก็ไม่ใช่นะคะ <laughs> เอานี่แคปเอาจ้ะทุกคนนะคะ เอาอันอื่นก็ยังไม่มานะคะ รอของเจ้าแม่นะคะ รอของเจ้าแม่ก่อนเนาะ เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่ รวมเด่นก็ยังไม่ได้นะคะ รวมเด่น เอาคู่ดับนะคะ ไปคู่ดับเนาะ นี่คู่ดับนะคะ เราทำเวลาเนาะทุกคนนะคะ 678 นะคะ 6776 นะคะ 7878 87 นะคะ 6886 นะคะ 890 นะคะ 8998 นะคะ เอ้า 9009 นะคะ 8008 เอา ดับชนเด่นนะคะ เอา แอดคือฟัน 08 เฮ้ย อู้ ทุกคนพิจารณาเด้อ มันคือติดดับบาดนี้ โอ้ มันติดดับเหรอคะทุกคน ห่วย ตอนแอดฟันแอดก็บ่ได้สนใจดับเด้ ห่วย ข้อยมักเนาะ เอาลองเบิ่งค่ะ สงสัยสิบ่ แม่ อันนี้มันก็แฮ่งดับอยู่ซะด้วย สิเฮ็ดจั่งใดเนาะบาด อ๋อ ทุกคน แอดคือฟันแนวนี้ เอา ก็มันเข้าแต้มหมดเด้ค่ะ เอาลองเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ ลองดูก่อนนะคะ หรือว่าเราจะได้คู่โต๊ดกันบ่ ก็เบาๆ นะคะ เบาๆ ดับชนเด่นนะคะ แอดก็เลือกเด่นโลดแล้วค่ะ ห่วย ก็แต้มมันได้นะคะ มันได้ 08 เนาะ โอ้ แอดคือฟัน 08 ติดดับบนเลยเด้นี่ 08 นี่ โอ้ พิจารณากันเบิ่งแหน่เด้อจ้ะ พิจารณากันดู โอ้ย ตอนแอดฟันแอดก็บ่ได้สนใจดับเด้จ้ะ แอดจัดโลดเด้ ตอนแอดฟันแอดก็ไม่ได้สนใจดับนะคะ ทุกคน เอาลองดูใหม่นะคะ ลองดูใหม่เด้อ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ 9 นะคะ 90 91 92 93 94 นะคะ งบน้อยนะคะ 95 96 นะคะ ทุกคน 956 แล้วก็ 9567 นะคะ โอ้ ตายบ่ คือติดดับละบาดนี้ โอ้ เดี๋ยวเขียนให้เอฟซีก่อน โอ้ เม็ดเดียวบนข่อยคือติดดับว่ะ ติดคู่ดับเลยเด้นี่ค่ะ เนาะ เดี๋ยวเขียนบอกเอฟซีก่อน หรือจะเป็น 28 วะ แล้วแต่เด้อค่ะ ผู้ใดมักนำก็จัดล่ะค่ะ ก็ไม่รู้จะใช่ไหมนะคะ แต่ว่าคู่ดับมันก็เอาอยู่ตลอดเลยเนี่ย ติดคู่ดับนะคะ 08 โอ้ ตายบ่เม็ดเดียว 27 28 นะคะ หรือจะเป็น 27 28 บ่ หรือจะเป็นในนี้บ่คะ หรือจะเป็นในชุดตัดบ่คะ เอาลองเบิ่งค่ะ ดูเป็นแนวทางกันก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นงวดแรกนะคะทุกคน งวดแรกแหกหมานเนาะ นี่นะคะ มันติดดับเหรอคะ 08 นะคะ แต่ว่าพอมันรวมแต้มสามตัวนะคะ รวมแต้มสามตัวนี่มันเข้านะคะทุกคนนะคะ มันเข้านะคะ หรือจะเป็นยังไง หรือจะเป็น 38 28 บ่มาแทนเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า